ทำไป
ว่า ทับทิมไทยพี่เพชรไพลิณทีวี วันนี้นะคะหนูจะมาขี่จักรยานอยู่ที่สวนขนาบุญนี่ค่ะนี่
โอ
มีต้นไม้แล้วก็มีน้ำค่ะแล้วก็มีคลื่นนะคะนี่ค่ะแล้วน้องหนูก็กินมาม่าอยู่
้ โอเคหนูขี่ได้หรือยังคะ
ขี่ได้แล้วนะคะอีกสองปีกว่าจะฝึกได้
โอ้โหทำไมนานอย่างเลยอีกสองปีหนูฝึกกี่วันคะ
ห้าวัน
ห้าวันนะอ้าวไหนทดสอบขี่ดูสิคะไปเลยโอ้โห ไปเลยครับ โอ้ไหนกลับมาสิคะทีนี้เนี่ยกลับมาสิคะโอเคกลับมา กลับมาเลยค่ะทีนี้ขี่มาเป็นเส้นตรงเลยค่ะ ขี่มาหาพ่อนะ หนึ่งสองสาม โอ้โหตรงเลยตรงเลย สบายกำเบรกด้วยนะ ใช่ขี่ตามเส้นวงกลมครับอ่าถูกแล้วดู เก่งมากฝึกฝึกครับฝึกเลยเอาไหม เนี่ยไปเลย ไม่เป็นไรก็ขี่ผ่านมันอ้าวลองฝึกดูครับขี่เป็นวงกลมเลยนะครับ เก่งมาก <laughs> เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่เอา หนึ่งสองสามไป นั่นแหละ เก่งมากเลยเป็นวงกลมเลยค่ะ โอ้โหนั่นแหละดีมากนั่นแหละเขาเรียกว่าฝึกครับ เอาอย่าออกสิลูกไม่อยู่ภายในเส้นวงกลม
หนูอยากอยากอดเอา
เอาได้โอเคไปทีนี้ ทำไป
ว่า เร็วเร็วเร็ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กัดใจแด้แด้